ครับสวัสดีครับพบกับผมหมอยะชัดเจนจากเพจถอดครุยลุยสวนนะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็มาอยู่ที่สวนลุงเต็ง อำเภอหนองหญ้าปล้องนะครับบ้านสแกงาม หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมผมหมอยะถึง เลือกใช้สวนลุงเต็ง มาเป็นการถ่ายทอดเรื่องราวเรียบเรียงเรื่องราว ให้กับ ผู้ที่สนใจในการทำสวนโดยเฉพาะชาวสวนทุเรียนนะครับ ในมุมมองผมนะครับในการที่จะถ่ายทอดเรื่องราวเนี่ย ผมอยากถ่ายทอดตั้งแต่เริ่มต้นจนจบ ก็คือตั้งแต่การเตรียมต้นออกดอก จนถึงการเก็บเกี่ยวเพื่อที่จะให้ผู้ฟัง ไม่ต้องสงสัย ว่าและไอ้สวนที่ไปดูตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยมันติดดีไหมมันได้ตัดลูกไหมคุณภาพเนื้อเป็นอย่างไรนะครับนี่คือแนวทางของผมหมอยะชัดเจนจากเพจถอดครุยลุยสวนนะครับ วันนี้ ผมกลับมาอีกครั้งหนึ่งที่สวนลุงเต็งเพื่อที่จะ พาพวกเราไปดูเทคนิคการเลือกใช้ปุ๋ย ปุ๋ยที่ใช่ กับปุ๋ยที่ชอบไม่เหมือนกัน เป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวไปพบกับอาจารย์ปัญญาอาจารย์ดาและก็ลุงเต็งกันนะครับ
ภู
3 ภู 8 โล น่าบริโภคเนาะ
ค่ะ
มันอวบอิ่มไปหมดลูกนี้ใครจอง ผมชอบแบบนี้นะครับ
ค่ะ
ผมชอบทรงอ้วนๆตันๆเขาปุ้นชอบลูกไหน อ๋อเหรอชอบลูกเล็กเหรอ โอ้ข้างบน นะครับ
นะคะแล้วอย่างนี้เขาเรียกทรง
เนื้อ
เนื้อไม่ใช่ไอโบไม่ใช่ไอเคใช่ไหมคะ
หมอนเนื้อ ไม่ใช่ ถ้าโบ้ก็คือต้องเป็นเปลือกหนาไม่มีเนื้อเรียกโบ้
อันนี้เปลือก
หมอนเนื้อ
เราดูว่าไม่หนาใช่ไหมคะเปลือก
มีถ้าเทียบกับหนามละเอียดตัวนี้หนากว่าแต่ถามว่าจากการ มันปริอย่างนี้ครับ เนื้อล้วนๆอันนี้คุ้ม งั้นทุเรียนต้นสาว กับต้นเรียน ต้นที่มีอายุเนี่ยการเลือกให้ปุ๋ย ในช่วงเป็นลูกก็เลือกไม่เหมือนกัน ความหวังเอา
ที่พึ่งหนึ่ง
ในของดาพาเดินดูดิ พาเดินดูหน่อยพาเดินดู โอ้ย
คะ
มาสิ ทุเรียนดาแปลงนี้มันมีลูกเหรอเนาะ
ที่เราเห็นอาจจะไม่มีแต่ต้องไปดูก้มข้างในค่ะ
โอ้มันมองดูมันโอ้ใบมันเขียวงามเลย
ใบเยอะมากค่ะ
ครับ แต่มันเป็นส่วนหนึ่งนะก้อย
ค่ะ
ทุเรียนอร่อยไม่อร่อยเนี่ย
ดูที่ใบใช่ไหมคะ
ดูจากคุณภาพของใบ
ค่ะ
ถ้าทุเรียนใบน้อยเนี่ยการสร้างแป้งน้ำตาลมันต่ำไง
ค่ะ
ลองโอ้โหอันนี้กี่ลูกครับดา
อ่า <laughs>
12 13 ลูกอันนี้ต้นเพิ่งเป็นปีแรกเนาะ
ค่ะ
ต้นเพิ่งเป็นปีแรก น่ากินน่ากินอันนี้คือตัดประมาณ กลางเดือนมิถุนา
ค่ะ
ตัดกลางเดือนมิถุนา ตัดกลางเดือนมิถุนานี่ดามีประมาณ กี่ลูกครับน้องได้นับบ้างไหม
กลางเดือนมิถุนามีประมาณกี่ลูก น่าจะตกพันไหม
น่าจะ5,000
5,000เอ้ยไม่ใช่กลางเดือนมิถุนาเนาะไม่ใช่หัวดอก
ครับเอาเดี๋ยวอันนี้จะแต่งดอก
ได้เอาทิ้ง
เอาทิ้งนะครับ ไม่เสียดาย
ไม่มันเบี้ยวแล้ว
แล้วไม่อ๋อนะเก็บไว้ให้ก้อยมันกินบ้างก็ได้
ก็ได้ค่ะยอมรับค่ะ
นะครับ ประมาณ 5,000 ลูก
5,000 ลูกนี่ประมาณกี่ตัน
20 ตันเนี่ย20 ตันเอ้าเสียงคุณปัญญาอยู่ตรงไหน
โอ้โห
คุณปัญญา
คุณปัญญาระวังนะคะ หัวรับทุเรียน
โอ้นี่ก็ต้นนี้กี่ลูกครับ
ต้นนี้น่าจะ30 กว่า
30 ลูก
30 กว่าลูกเนาะ ปีที่แล้วต้นนี้เป็นไหม
เป็นค่ะ
เป็นเนาะอันนี้ถ้าเป็นปีที่สอง
แล้วก็เด็ดมั่ง
อันนี้มันเพิ่งออกใช่ไหม
ก็ดึงมั่ง
เหรอ คนไม่แต่ง
ต้นนี้หยุดยาฆ่าแมลงไปหรือยังครับ
ยังค่ะ
ยังเนาะแต่ว่า หลังจากนี้ไปก็จะหยุดละ จะเบาลง
จะหยุด ฉีดลูกกันเหรอคะ
ที่ใบ
ที่ใบ
อ๋อที่ใบ
เราก็จะหยุดแล้วเนาะ พี่ยา
ต้นนี้กี่ลูกคะคุณปัญญา อันนี้ยังแต่งไม่หมดเนาะแต่งหมดยังพี่ดา
ยังต้องแต่งอีกรอบไหมมั้ง
ต้องแต่งอีกรอบนู่นนู่นนู่น
มันอยู่บนยอดมันแต่งยากมากเลย
<laughs> ไม่แต่งแล้ว เอาไว้เลี้ยงแขก
ด้าน ต้นนี้กี่ลูก
50
ได้นะ
ได้ ประมาณ50 ลูก ตอนนี้เลือก ใส่ปุ๋ยสูตรไหนครับ
ก็คือถ้าลูกมันยาวมันออกทรงยาว
ออกทรงยาว
ก็จะใช้8 24
8 24นะครับ ถ้าออก ไม่ใช่ทรงยาว
ถ้าไม่ทรงยาวก็8 16 24
8 16 24ปุ๋ยเกล็ด
ของเกต
แล้วก็ถ้าเป็นปุ๋ยเม็ดล่ะครับ
ปุ๋ยเม็ดก็11 8 20
โอเคอย่างค่าทรงอย่างนี้ เรียกว่าทรงยาวหรือไม่ยาวครับ
ไม่ยาวแล้วอันนี้
ทรงนี้ไม่ยาวเนาะเดี๋ยวดูทรงยาว อย่างไงเรียกทรงยาวครับ
ดา ต้นนี้ที่ว่าที่เป็นไอ้บู
อ๋อนี่ทรงยาวต้องลูกนี้อย่างนี้เรียกว่าทรงยาวมีแนวโน้มจะเป็นไอ้เข้ ลูกนี้เนาะอย่างนี้จะเรียกว่าทรงออกยาว ใช่ไหมพี่อ่ะถ้าตอนเล็กๆมันเป็นทรงยาวอย่างนี้เราก็
ใช่
จะใส่8 24ก่อน อ๋อ ที่มาตอนนี้ก็เปลี่ยนสูตรปุ๋ยละ ถ้าเป็นปุ๋ยเกล็ดก็8 8 16 24
8 16 24
ถ้าเป็นปุ๋ยเม็ดก็
11 8 20
ครับ งั้นเวลาเราเลือกปุ๋ยเนี่ยเราเลือกยี่ห้อหรือเลือกสูตรที่ใช่ เราเลือก
เลือก
ยี่ห้อที่ชอบหรือเลือกสูตรที่ใช่
ก็สูตรที่ใช่
สูตรที่ใช่นะครับเนาะเราไม่ได้เลือกยี่ห้อที่ชอบ งั้นฝากไว้นะครับที่ สอบถามมา ว่าจะใส่ปุ๋ยยี่ห้ออะไรดี ดีทุกยี่ห้อครับใช่ไหมพี่ปัญญา
ครับ
แต่สูตรที่ใช่ ให้เลือกจากทรงของทุเรียน ทุเรียนหลัง60วันไปแล้วจะ เป็นตัวกำหนดแล้วครับว่าถ้าทรงออกยาวนะอย่างลูก อย่างนี้นะครับ ก็จะต้องใช้กลางท้าย ให้สูงกว่าตัวหน้า เพื่อที่จะให้มันป่อง แต่ถ้ามันออกกลมแล้วนะครับอย่างลูกนี้ เราก็ใช้แค่11 8 20สำหรับพันหมอนทอง
ไม่เด็ดนะข้างบนไม่ได้เด็ด
สอบผ่านแล้วครับ 5,000 ลูก20 ตัน เอาเงินไปไหนเนี่ย <laughs>
แจกข้าวปุ้น
พบกันนะครับ กลางเดือนมิถุนา ผมจะรออยู่ที่นี่ ครับก็คงจะได้ทราบกันแล้วนะครับการเลือกปุ๋ยที่ใช่ไม่ใช่ปุ๋ยที่ชอบ ปุ๋ยที่ชอบก็หมายถึงปุ๋ยที่ ชาวสวนทั่วไปหรือเกษตรกรทั่วไปชอบ ส่วนมากจะชอบอะไรครับชอบสูตร ข้อแรกข้อที่สองชอบอะไรครับ ชอบยี่ห้อชอบตรา ซึ่งในการเลือก สิ่งที่ชอบมันอาจจะไม่เหมาะสม กับ ระยะของผลทุเรียนที่อยู่ในต้น ดังนั้นนะครับเทคนิคง่ายๆเลยในการที่เราจะใส่ปุ๋ยให้กับต้นไม้ เราจะต้องมองว่า ปุ๋ยที่ใช่คือปุ๋ยอะไรฝากไว้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจถอดครุยลุยสวนโดยผมหมอยะชัดเจนนะครับสวัสดีครับ